ข้างบ้านข้างบ้านน่ะมึงเอาง่ายๆมึงเห็นเดี๋ยวมึงขึ้นมามึงเห็นรถกูเองมึงขับมาเลยทางขึ้นทางขึ้นเทนนิ่งอ่ะ
แล้วมันไปแล้วมันอยู่แถวๆนั้น
ฉุนเบลเลอร์จัด
มันรู้ไอ้โหบบ้านแหลกจุดอ่ะ
โอเคโอเคมาเลยมาเลยเจมาเลย
ตรงไหนวะ
พี่ผมผมว่าเราเลิกอุ้มไหมพี่
แท็กมันอยู่นะกูตามแท็กมันอยู่
ไอพี่ถึงถามมาว่าว่ามีใครใกล้เอ๋อไหมมีใครใกล้เอ๋อยัง
ควาย
ที่บอก
ไม่ต้องมาแล้วเพราะมึงไปเล่นกับเพื่อนเลย
พี่ฟ้าพี่ฟ้า
มีใครมารับได้ป่ะในเอ็มดีอ่ะ
มันอย่างเยอะเลย
แตกแตกแตก
เมืองบนเยอะนะมารับแล้ว
หน้าหน้าโปหน้าโปหน้า
โดนญาติมันไล่ตรงตรงเส้นอีโค
เดี๋ยวพี่ไปรับ
เส้นอีโคประเทศเรา
เราพี่
เราโดนหน้าโฮมโป
โปมันเยอะมากหน้าโปมันเยอะ
เฮ้ยมาดิมาดิมานั่งโปหน่อยมา
ลวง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 
สามคันสามคันสาม
ไอ้ตรงตรงนี้ขอสองพอต่อไก่นี่พอที่เหลือไปที่เหลือไปที่เหลือไปต่อกับคนเล่นไม้ที่เหลือมาที่เหลือมาแท็กมาดิ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้มึงปล่อยให้ตอนเล่นพอสองคนไปไปช่วยเพื่อน
ลืม
โปโฮมโปใช่ปะ
ไม่ล้มเฮ้ยมันไม่ล้มมันแดกยาพี่วัดลงเพื่อนเรา
มีใครมารับ
ไอ้โฮมโปเป็นไงมั่งโฮมโปอ่ะ
ไม่เยอะ
ไหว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 
ไหวใช่ไหมโอเคไหว
เจียอย่าให้เสีย
นะเกมนะ
อะไรพี่ใครโดนอะไรพี่
มีใครว่าเขตศพหน้าคุกไหมหน้าคุกหน้าคุกหน้าคุก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สามท่อได้ไหมหรือว่าตกไปแล้ว
ไปช่วยเพื่อน
นะผมโดนผม
ไอ้หกหน้าคุก
กำลัง
ศพหน้าคุก
กำลังช่วยกำลังวนไปช่วยใครอยู่ใกล้บ้านมาช่วยหน่อยเวที
อย่าให้เพื่อนหลุดอย่าให้เพื่อนหลุด
ญาติมันอยู่ริมเลนะ
เปิดตัวอะไร
พี่ผมอยู่บนป้ายเขียว
แล้วเวทีกลับมาแล้วมาแล้ว
ขึ้นรถมาขึ้นรถมาเจียเดี๋ยวให้มันเปลืองยาดีกว่า
เจ๊พูดต่อดิ
ป้ายเขียวหน้าคุกเพื่อนโดนนะ
เฮ้ยรถกู
หน้าคุกหน่อยมาหน้าคุกหน่อย
มึงซ่อมดิ
ไหว
หน้าคุกวัน
ไม่ให้ไปเลย
ผมยังอยู่บนป้ายนะศพยังอยู่บนป้ายนะเขียวหน้าคุกอ่ะ
อ๋อ
เพื่อนโดนตำรวจ
เออเขาคือบอดี้กี้อ่ะ
เราเห็นได้ใครอยู่ข้างบนอ่ะ
เฮ้ยใครอยู่ข้างบนนะกระโดดลงมา
เฮ้ยต้องครับต้องครับ
กระโดดฝ่ายนี้กระโดดฝ่ายนี้เออ
เอามาดิเอามาดิเอามาดิ
I'm so sorry
ลูกเอ้ย
คนที่โดดมาจากป้ายกินยากันตันได้ไหมสวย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 
ล่วงล่วงล่วงมันล่วงมันล่วง
รอรอขึ้นรถ
ฮัลโหลปืนช่วยช่วยยิงตำรวจหน่อยดิปืน
มาตายเถอะครับมาตายเถอะครับ
อยู่
ล้ม
ไม่อยู่ไม่อยู่ไปไปไอ้รอมาแล้วเข็มขัดดีรอ
เลี้ยวไปเลี้ยว
โง่โง่
ตั้งนาน
รับสมัครมือปืน เอส เอ็ม ดีเท่าไหร่ว่ามา
ไปพี่เก็ตไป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 
มีใครว่างวันรับรอบสุดท้ายแล้วไปปีรับสมัคร
หอบตำรวจมาเลย
สู่วิทย์มึงมีหรอสามพันมีหอบปะ
ส่งมาส่งมาเนาะ
มีหอบปะ
ผมปล่อยเพื่อนหมดแล้วเสีย
เออกูว่าต้องต้องคอยช่วยกันเทรดนะเว้ยไม่งั้นไม่ได้เออนะ
ฮัลโหลฮัลโหลใครมีใครพี่เกตพี่เกตพี่เกตมามาตรงปั๊มได้ปะ
แม่งกิ้งเป็นลูกบอลเลย
เฮ้ยเพื่อนมันมาปั๊มบนปั๊มบนช่วยหน่อยสองคนสองคน
ปั๊มบนร้านบนร้านบนร้านบน
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่เห็นแล้วผมอยู่ใกล้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฟาวเดี๋ยว
แตกแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งแท็กนะ
ไล่เลยพี่ไล่ไปเลยผมผมรออยู่
เฮ้ยมันชนกับใครอ่ะมันชนกับใครอ่ะมันแตกอย่างหนึ่งอ่ะแตกสองสวย
แท็กเดี๋ยวมาแล้วหน่อยเดี๋ยวมาหน่อยเพื่อน
เจซีส่งมาเลยนะ
ไปไหนมันไม่กำลังขึ้นไปธนาคารใหม่กำลังขึ้นไปธนาคารใหม่อีกรอบ เฮ้ยมันสองเฮ้ยมีปืนด้วยตัวนึงมีสองตัวมีสองตัวตรงปั๊มตรงปั๊มปั๊มบนปั๊มบนปั๊มบน
หน้าคุกมันสองตัวนะหน้าคุกมันสองตัวนะ
สองตัวมาหน่อย
เห็นปะ
ซุนแล้วพี่มันซุนแล้วมาช่วยพี่โกหน่อยมาช่วยพี่โกหน่อยหน้าคุกตรงตรงไปเข้าเมือง
แตกสองแล้ว
แตกปะวะ
อยู่ข้างเวทีอยู่ข้างเวทีอยู่ข้างเวทีเวทีบนอ่ะเขาเขาข้างเวทีบนเขาข้างเวทีบน ไปทางไหนแล้ววะ ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างขึ้นข้างบนใหม่เหมือนเดิม
หน้าคุกใหญ่หน้าคุกใหญ่หน้าคุกใหญ่มาหน่อย
กลางไปหน้าคุกใหญ่
มันมาอีกสองมันมาอีกสองคัน
มันมันเติมนะมีสองคันนะ
หน้าคุกใหญ่หน้าคุกใหญ่
เฮ้ยสกอร์เท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
ตรงที่เบิกรถเลยหน้าคุกใหญ่ตรงที่เบิกรถเลย
เท่าไหร่
ตรงนึงตรงนึงตรงนึง
ลงไปเล่นดิลงไปเล่นดิ
ฆ่าได้
ไม่มีไม้พี่ไม่มีไม้มาหน่อยมาหน่อยมา
ไอเจอาเจอามาหน่อยดิ เจอา
ต้องรถแล้วนะ
ผมบอกพ่อกับพี่ฟ้ามา
โอ้ไอฟ้ามึงเอามาส่งมันได้ปะ
มีห่อนะผมมีห่อกันสองศพเลยนะ
โอ้ยเฮีย
ตัวเมื่อกี้มาเนี่ยพี่ที่ผมตีตาย
ยิงมัน
หล่นมาหน่อยดิ
ฮัลโหลมันใครมีไม้อ่ะ
ตรงนี้น่าจะเยอะแล้ว
ไอไอไอตรงไอ้นี่ตรงไอ้นี่ไปไปไปทางเทนนิ่งอ่ะไปทางเทนนิ่งอ่ะ
เออผมกำลังไปขอขอสักพักนะผมอยู่ข้อหมู
เอ็มดีขอเทียศพหน่อยบ้านเอ็มดี
หน้าคุกไหวไหมใครมือว่างเดี๋ยวรอรับบริการเพื่อนที่ติด
หน้าคุกฝากตัว
ดีไฟไวๆกัน
บ้านเอ็มดีตอนนี้อยู่โฮมโปรแล้วเทียศพหน่อยได้ไหมมีใครว่างไหม
ไอไอไอโฮปไปทางเทนนิ่งอะโฮป
เออโอเคพูดเลยพี่
ทางขึ้นเทนนิ่งทางขึ้นเทนนิ่ง
ตามอยู่ตามไม่อยู่ตามไม่อยู่
เนี่ยของกูตัวปืนอ่ะ
คุกไหมพี่
มายังโฮปเอ้ย
ผมมาจากเมืองบนนะพี่เอ้ยจะ
เข้าบ้านไหวเฮีย
หน้าคุกมันห่อเข้าบ้านได้หรอมาเข้าบ้านไม่ได้
ไม่ใช่อ่ะบ้านอะไรไม่รู้
พี่ได้
ขึ้นไปบนหลังคาบ้าน
เบอร์ไหน
เห็นให้หน่อยได้ไหม
มานี่ดิไอ้สัตว์
เขาเขาแลบอะเขาแลบอะ
ใครโดนไล่หน้าคุกอ่ะใครโดนไล่เส้นหน้าคุกกับพูดหน่อย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
มาพี่ฤทธิ์มาเขาแลบพี่ฤทธิ์
มาเทได้นะเทได้นะเทได้นะหน้าคุกก็เทได้นะ
เดี๋ยวมาหน่อยมาหน่อยทางเวที
พี่อุ้มอยู่บอส ใครมารับได้ไหมตรงแลนด์บอลเทนอ่ะ
ผมตอบพี่ผม
กำลังขึ้นเวทีกำลังขึ้นเวที
เฮ้ยมามาอยู่หน่อยไหมมาอยู่หน่อยไหม
ขึ้นสภาขึ้นสภาได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง
ไอ้โฮมเร็วรีบมา
เทศพอีกทีได้ป่ะเราเทศพอีกทีได้ป่ะ
มีใครอยู่ใกล้แลนด์โอเวอร์ไหม แลนด์โอเวอร์วอร์ดอ่ะ
โดนโดนย่ามันไล่ไล่โอ้เอ้ยปืนสองบอกปืนสองบอก
ใครเทียศพไหมอยู่อยู่เมืองอยู่เมือง
ไอ้มาข้อมูลได้ดิ
มึงไปหลาย
รอบ
มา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 
มาดวลมีดกันเถอะมาดวลมีดกันเถอะ
พี่ชายมามา
มามามาน้องมา
เดี๋ยวได้ไหมเดี๋ยวได้ไหม
มาวะมากลางถนนเลยมา
มึงเคสที่มึงบอกอุ้มอยู่อะเกมไปยัง
บอกกลางถนน
ก็ไปดิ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 
เลเลเลเกมยังเลกูลังไป
มึงก็วิ่งไปดิมึงก็วิ่งไปดิ
วิ่งดิขึ้นสภาขึ้นสภาตรงเวที
ปืนปืนสองบอกอยู่รถคันเดียวกันอ่ะ
อ่ากลางถนนกลางถนนไหม
ตอนอยู่ไหนนะพี่
ข้างบ้านข้างบ้านน่ะมึงเอาง่ายๆมึงเห็นเดี๋ยวมึงขึ้นมามึงเห็นรถกูเองมึงขับมาเลยทางขึ้น
ส่งให้พี่พี่เกต
ทางขึ้นเทนนิ่งอ่ะ
แล้วมันไปแล้วมันอยู่แถวๆนั้น
สามแปดเจ็ดหนึ่งสี่ห้า
ฮัลโหลใครออกมาให้ผมไปช่วยนะผมเดี๋ยวผมช่วยบริการเพื่อนให้จะได้รีไฟกัน
มารับหน่อยดิที่แลนด์เหลืองสตาร์
แลนด์
มันมันมันอยู่ตรง
วอตอ่ะ
ไอ้ส่งให้ให้เบิร์ดเลยให้เบิร์ดเลยให้เบิร์ดเลยพี่
น่ารักแต่ผมแลนฟ้าพี่น่ารักแต่ผมแลนฟ้าพี่เกต
น้ำเงินเลย
แลนแลนโอเวอร์เดี๋ยวผมไปรับนะแลนโอเวอร์เดี๋ยวผมไปรับ
ผมมา
ผมมายังโฮป
เจอมันเขาวิ่งเข้าค่ายทหารสองตัว
ช่วยใครก่อนนะให้ช่วยฟ้าก่อน
เฮ้ยไอ้ทางขึ้นน่ะมึงจะเห็นรถกูทางขึ้นเลย
อ่าเนี่ยผมก็อยู่นะ
หน้าคุกหนึ่งคัน
อยู่ตรงเทรนนิ่งเลยเดี๋ยวผมเข้าลงไป
เฮ้ยไม่ใช่
ไปโรงพยาบาลสตาร์
มานะหน้าไปรับแลน
ตำรวจแม่งชนกูสัตว์
ผมไปรับโรงพยาบาลสตาร์พี่
ผมไปรับนะเบิร์ดเบิร์ดผมรับแล้วแลนแลนโอเวอร์วอตอะ
รับหน่อย
หน้าบ้าน
โดนโดนมันไล่ในเมืองอ่ะ
ไปรับใครยาให้
เฮ้ยนั่นน่ะไอ้โฮปกูได้ยินเสียงรถมึงใช่ป่ะ
แลนน้ำเงินอ่ะตำรวจลืมเลย
ใช่ใช่
ขึ้นมาขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
คันเจอแท็กมัน
บนบ้านที่ดักอ่ะบนบ้านดักจุดอ่ะหนีดิมึงมันหนีมันหนี
พวกอะไรบ้องหนึ่งหนึ่งไงโหล
ไอ้อาฟังนะฟังนะไอ้
มาซ้ำไหม
อาฟังพี่นะขอไอ้มึงเงียบก่อนดิ
ขึ้นขึ้นมาโฮปเก่งหมาโง่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เคสแรกเคสแรกมีใครใกล้เอ๋อมั่งเคสแรกเคสแรกอ่ะ
เปิด ถามใครก็ได้ว่าทำไง
อีกสี่นาทีใช่ไหม
ตรงนั้นแต่ผมไม่โดนตำรวจ
โฮปขึ้นมา
สิบสี่พี่
ผมหาไม่เจอเดี๋ยวพี่พี่อยู่ไหนเดี๋ยวพี่บอกจุดจะชัดได้ไหม
ไอ้เหี้ยบ้านหลักจุดไงบ้านหลักจุดอ่ะ
ช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
ยาว่าไงนะ
บ้านดักจุดที่มันมีน้ำขวามือเนี่ยทางขึ้นเนี่ย
เนี่ยถึงเออหน่อยมาแล้วพี่
มึงได้ยินเสียงปืนป่ะ
เจ้าว่าไงเจ้า
โอ้ยเหี้ยโง่ชิบหาย
พี่มีใครมาเข้าเมืองไหมซ้ำหน่อยขอไม้หน่อย
เฮ้ยหน้าหน้าคุกพี่กระสุนหมดนะต้องเติมกระสุนนะ
เนี่ยอยู่บ้านฮิโรชิเนี่ย
ไปไหนไปไหน
แม่งความบ่อยชิบหายเลย
โอ้โหช่างมันเถอะกูดูจากทรงแล้วมึงมึงไม่รู้เรื่องเว้ย
ผมหาไม่เจอพี่ตอนพี่
มึงไม่ได้ยินเสียงปืนจริงๆหรอวะบ้านหนักจุดน่ะ
ไม่มี
มาแล้วน่ะหน้าคุกกับมันมาแล้วน่ะล้อทองอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
คุกเพื่อนมันมาหน้าคุกเพื่อน
มันมาคุกเพื่อนมันมาพี่บ้องหนึ่งหนึ่งไงคืออะไรเนี่ย
ตอนนี้รับบริการเพื่อน
ไอ้เหี้ยผมไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย
บอกเลยเดี๋ยวให้เพื่อนไปรับใครตรงไหนอะ
ไปได้นะแต่ว่าพี่ถือศพอยู่
แต่คนคนคนอุ้มอุ้มเลยคนอุ้มอุ้มเลย
อยู่ไหน
ใครใครมือว่างอะรับบริการเพื่อนเลย
เออกูอยู่แถวๆนั้นแหละแต่ว่า
ฮัลโหลครับใครมือว่างมารับที่แลบได้ไหมครับ
มามาเลย
ไอพี่มึงแลบไหน
เว้ยพี่ตีเหมือนไม่ได้
แลบ แลบที่เรากักศพอะแลบกักศพอะ
ที่อื่นดีกว่าหน้าคุกมันอุ้มไม่ได้อะ
ไอเอฟเฟกต์มาดิ
ฉุนเบลเลอร์จัด
มันรู้ไอ้โหบอะบ้านแหลกจุดอะ
โอเคโอเคมาเลยมาเลยเจมาเลย
ตรงไหนวะบอส
พี่ผมผมว่าเราเลิกอุ้มไหมพี่
แท็กมันอยู่นะกูตามแท็กมันอยู่
ไอพี่ถึงถามมาว่าว่ามีใครใกล้เอ๋อไหมมีใครใกล้เอ๋อยังเคสที่แบบว่าเทคสองหรืออะไรอ่ะหมดยัง
บอสกูโดนตอนรอไปไม่ได้แล้วบอสพี่พี่พี่โดน
เออถ้าถ้าไม่มีอ่ะมันเล่นแบบนี้ไปมันก็เสียเวลาเปล่าเว้ยกูอยากให้มึงไฟใหญ่กัน
เลิกอุ้มไหมพี่ปล่อยศพเลยพี่แล้วเราไปลงเบลล่าง
ฝีมือคนละชั้นเลยเฮีย
ผมว่า
ไอเคสเคสของไอ้ฟ้าที่บอก
ไม่ต้องมาแล้วเพราะมึงไปเล่นกับเพื่อนเลย
พี่ฟ้าพี่ฟ้าอยู่ในคุกแล้วพี่
เกมแล้วพี่
โอเคนั้นนั้นนั้น
นั้น
นั้นก็ไปรวมเลยแยกแยกเลยแยกเลย
มึงมึงฟังกูนะมึงต้องอยู่ในถังขยะเนี่ยกูบอกมึงมาอยู่ตรงขยะเนี่ยก็มึงขยะอย่างเงี้ย
อย่าไปเล่นเล่นไฟใหญ่ดีกว่า
มีใครว่าไหมนะผู้กลางเมืองโดนปืนมันไล่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปขัดให้พี่เดี๋ยวผมไปขัดให้
ผมทิ้งไปแล้ว
ซื้อบื้อชิบหายไอ้เหี้ย
เจพี่วิ่งถนนสวนไหมเลยอยู่นะเจขับตามถนนมานะ
ได้พี่ผมขับ
มันก็รู้นะเวลาเรามาดักจุดอ่ะผมคนดูจำได้ปะ
ตอนนี้เรามีกี่แต้มอ่ะ
เอ้ยผมบอกว่าสอนอในเมืองมีใครมารับปะโหล
สกอร์ไหม
ไปรับไอโฟนกูอยู่ใกล้
โอเคเอ้ยพี่พี่หมึกพี่หมึกพี่หมึกลองพี่หมึกลองคุยกับเขาพี่ว่าว่าเราแบบแยกไหมแล้วเราไฟใหม่อ่ะพี่หมึก
ให้ให้พี่เกตคุยเนี่ยหรือว่าให้ผมคุยโนลินใช่ไหม
เมื่อ กี้พี่บอกเขาไปแล้วอ่ะ
เนี่ย
บอกเขาไปแล้วอ่ะ
เนี่ยบ้านดักจุดอะเวลาผมมาดักก็ดักตรงเนี้ย
ไม่เออครับ
เนี่ย
ไม่เออวะ
เนี่ยบ้านดักจุดอะที่ผมมาดักอะ
เหลือสิบนาทีผมว่า
มันไม่รู้จริงเหรอวะเนี่ย
ทิ้งเลยก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ที่มีสระน้ำเนี่ย
ทีเหรอ
ทางขึ้นเทรนนิ่งบ้านดักจุด
นะสิบนาทีไหว
ไอพี่แต่ถ้าเราแพ้ไฟเราซวยเลยนะ มันไม่มีให้แก้แล้วนะไม่มีให้แก้แล้วนะแมปต่อไปอ่ะ
แต่ถ้า
หนึ่งหนึ่งพ่อ
สมมติ มั่นใจไหมว่ามึง
กูตัวปืนครับไอ้ควาย
ถ้าถ้ามึงโดนหักแต้มไปมึงก็แพ้เหมือนกันอ่ะคิดว่าไงอ่ะที่ไฟใหม่ไฟใหม่เราก็ต้องมั่นใจอยู่แล้วว่าว่าต้องไม่ไม่แพ้แต่กูมั่นใจว่าไม่แพ้อยู่แล้วอ่ะ
เจอกัน
ตอนนี้สกอร์อุ้มเรา
สมัคร
เจ็ดเจ็ดต่อศูนย์นะเจ็ดต่อศูนย์
ไอ้ไอ้ไอ้ฮอมีเหรียญทองไหม
เกตพี่ลองลองเคสนะพี่สิบนาทีอ่ะ
ฮอป
มีสองมีสองเอาไหมพี่
เอาเอาเอามามาเจอกันเบลล่าง
ใช่ไหมสิบนาทีชัวร์ใช่ไหมน้อง
ชัวร์ชัวร์พี่ชัวร์
อ่ะถ้างั้นถ้างั้นอ่ะเหลือเหลือแค่ศพเดียวพอแล้วก็ที่เหลือไปไปเตรียมตัวเตรียมของแล้วมา
เบลล่างนะ
เพื่อนปะ
มีใครมา
ตำรวจไล่แล้วตอนเนี้ย
เบลล่างเบลล่างเบลล่าง
เฮ้ยพี่เพื่อนตำรวจไล่
เมืองหลังตึกแดงหลังตึกแดงโดนกับพี่เบิร์ดหลังตึกแดง
โอ้แคบไอ้เหี้ย
เคสอุ้มเหมือนพี่สามท่อสามท่อเคสอุ้มสามท่อตอนนี้
เอาเหรียญทองมาให้หน่อยเมิร์ฟ
ช่วยช่วยเคสนี้ก่อนมา
อันนี้อันนี้อันนี้คืออันนี้คือพี่คุยเขายังครับพี่เกต
เมื่อกี้พี่คุยกับ
บัวบัวเอ้ยมินมิน
ผ่านไปแล้วอ่ะแต่ไม่รู้ว่าเขาเขารู้ไหมหมึกหมึกลองคุยอีกทีก็ได้หมึก
คุกหน้าคุกหน้าคุกกำลังเข้าเมือง
เขาเขาอยู่ตรงที่เบิร์ดรถทะเล
ตอนรอก่อนนะผมกำลังไปนะผมอยู่ค่ายทหาร
หมึกหมึกคุยเลยหมึกคุยเลยเนาะ
พี่ไปถึงแล้วพี่ตอนแต่พี่มาผมกำลังสวน
บอกว่ามันจะเหลืออีกเคสหนึ่ง
ใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะ
พี่เกตเหลือผมด้วย